วัดยังครับผม
เทียนมู่ค่ะ
เทียนมัว
เทียนมู่
เทียนมู่ <laughs> โอ้โห โอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้นะครับผมก็วันนี้เดินทางมาถึง เวแล้วนะครับหรือว่าที่จะเข้าไปดูในตลาดนะครับข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับพร้อมด้วยทีมงานนะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูข้างในครับ โอเคเดี๋ยวไปเดินดูกันครับ นี่ข้างในจะเป็นตลาดนะครับผม โอ้ดู ผู้สาวมากมายนะครับพี่น้อง ฟองไปนะครับผม ก็ เป็นบรรยากาศของเวนะครับที่ตลาดนะครับ เชิญชมบรรยากาศของเวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่บริเวณวัดนะครับนะครับ นี่ก็คือจะถ้าบีบแตรเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าบ้านเราไม่ได้เลยนะครับถ้าบีบแตรขนาดนี้มีเรื่องแน่นอน <laughs> โอเค นี่ครับคณะทัวร์แล้วก็คณะครูบาอาจารย์นะครับ นี่มากับทีมงานนะครับอันนี้ก็ถือว่าตลาดได้กัน นะครับทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ตะกร้าของ ที่จะซื้อไปฝากก็สามารถนำมาซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ <laughs> จะถ่ายรูปบริเวณนะครับ นี่คือโครงการศึกษาดูงานของนิสิตดุษฎีบัณฑิตนิสิตปริญญาเอกสาขาการสอนสังคมศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับศึกษาที่ประเทศเวียดนามนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนานะครับ นี่ครับพร้อมโดยครูบาอาจารย์คณาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับผม บริเวณนี้ฮะ <laughs> โอเค อ่านิมนต์นะครับผมนิมนต์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินดูข้างในแล้วกันนะ โอ้โหบริเวณ วิวสวยมากครับ ให้ให้หรือจะไม่ให้ครับ <laughs> ให้ให้ <laughs> โอ้ โอ้วิวตรงนี้โอ้ผู้สาวงามเนาะ โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงไง
ครับผม
ปลายทางกับต้นทางไม่จอดเลย
<laughs> แน่นตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางจอดมาที่เดียวนะครับผม
Circle Brody.
โอ้นี่ครับ
ไป ไปฟังไกด์เล่าหน่อยไหมฮะดู story ข้างใน
ยังไม่ได้ถ่ายมา หนึ่งสอง อีกครั้งหนึ่ง
โอ้นี่วัดยังเนาะเนี่ย ผมว่าก็บ่ถูกครับผม
มีใครจะให้ช่วยถ่ายรูปไหมคะ
<laughs>
นี่ไงถามพี่ไกด์วัดวัด
วัดยังครับผม
เทียนมู่ค่ะ
เทียนมัว
เทียนมู่
เทียนมู่ <laughs>
เดี๋ยวข้างในที่ที่ว่าเผาตัวเองอะค่ะกับน้ำมันด้านข้างที่มีรถสีฟ้า
อ๋อ เผาตัวเอง
ที่ที่ไม่ยอมเปลี่ยนศาสนานี้
เทียนมู่
สมัยศาสนาคริสต์บังคับอะค่ะ
นะครับ บริเวณวัดของเทียนมู่ที่ประเทศเวียดนาม
แล้วก็พี่ก็เดินออกขากลับ
นี่จะเป็นบริเวณของวัดนะครับ
เดี๋ยวขาลงลงทางนี้นะคะ
โอ้โหบริเวณของวัดก็สวยงามอยู่นะครับ
พาไปดูอะไรนะ
จัสติน โอ้โห แม่นบ่ โอ้งามงามงาม
เออรู้จัก สามไม่หนึ่งร้อยบาท
โอ้รู้จักภาษาไทยด้วยโอ้สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ